เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงจะต้องมีรีวิวด้วย ก็เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจินตนาการไม่ออกครับ มองภาพไม่ออกว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ใช้สินค้าของเราหรือเขาได้ครอบครองสินค้าของเราแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไร ปัญหาของเขาจะถูกแก้ไขด้วยวิธีการไหน step แบบไหนใช้แล้วมันเป็นอย่างไรเนี่ยมันคือการมองภาพครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าสินค้าเราดีมันมีส่วนผสมอันนู้นอันนี้อันนั้น แต่เขามองภาพไม่ออกว่าถ้าเกิดเขาใช้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีรีวิวครับ รีวิวที่จะส่งผลทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาเห็นภาพได้ชัดเจนว่าเฮ้ยคนที่มีปัญหาเดียวกับเราเนี่ยพอได้ใช้สินค้านี้แล้วเนี่ยปัญหาของเขาได้รับการแก้ไขและผลลัพธ์ที่ได้มันคือคำตอบที่ลูกค้าต้องการอยากจะได้อยู่แล้ว มันก็เลยกระตุ้นทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้เร็วมากขึ้น จริงๆอ่ะการขายอ่ะไม่จำเป็นต้องมีรีวิวก็ได้ แต่ถ้าเกิดการขายไหนที่มันมีรีวิว มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าเราได้มากขึ้น และยิ่งกว่านั้นครับ ถ้าเกิดว่ารีวิวนั้นมันเกิดจากตัวเราเองรีวิวของเรามันจะทรงคุณค่าและทรงคุณภาพมากๆ เฮ้ย คนขายแม่งใช้จริงว่ะ เฮ้ย คนขายได้ลองจริงว่ะ ใช้จริงว่ะ มันจะเกิดภาพรีวิวที่สำทับไปด้วยความน่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าเดิม รีวิวนั้นมันจะเป็นรีวิวที่มีคุณภาพยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นครับ เมื่อรู้แบบนี้แล้วทีนี้เมื่อเราจะไปคุยกับลูกค้าหรือจะส่งรีวิวไปให้เขาดู เราจำเป็นต้องใช้รีวิวที่มันใกล้เคียงกับปัญหาของลูกค้า ลูกค้าปลูกทุเรียน เราต้องใส่รีวิวทุเรียนให้เขาเห็น ไม่ใช่ว่าลูกค้าปลูกเงาะแต่เอารีวิวทุเรียนไปให้เขาดู เขาก็ไม่อินไง แต่ถ้าเกิดว่ารีวิวไหนที่มันใกล้เคียงกับเขามากที่สุด ปัญหาเดียวกันกำลังหาวิธีการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่คุณคนเดียวนะครับที่หาปัญหาแบบนี้ ไม่ใช่คนคนเดียวครับที่มีปัญหาแบบนี้ คนนี้ก็เคย คนนั้นก็เคย คนนั้นก็เคย แล้วเมื่อเขาใช้สินค้าของเราเขาได้ผลลัพธ์แบบไหน ทีนี้เราก็บิวรีวิวต่อเลยครับ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยจินตนาการว่าคนในภาพที่เขาเห็นเป็นรีวิวคือตัวเขาเอง แล้วเขาก็จะจินตนาการต่อไปครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันได้รับการแก้ไขปัญหาแบบนั้น ฉันได้รับผลลัพธ์แบบนั้น ชีวิตฉันจะเป็นแบบไหน เราอาจจะบิวก็ได้ หรือจะให้ลูกค้าคิดเองก็ได้ แต่จริงๆอ่ะเราต้องบิวครับ อย่าให้ลูกค้าคิดเอง เราต้องชี้นำให้ลูกค้าคิดและคล้อยตามในสิ่งที่เรากำลังอยากให้เขาเห็นภาพในจินตนาการ นี่แหละคุณค่าของการรีวิว รีวิวอย่างเดียวไม่พอ เราต้องบิวรีวิวด้วย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ารีวิวนั้นมันเกิดจากตัวเรา เราจะยิ่งบิวง่ายครับ ลูกค้าจะเชื่อถือเรามากเลย เพราะเราเคยลองใช้สินค้านี้ด้วยตัวเราเอง ลูกค้าปิดง่ายเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์หรือสร้างไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือจะเข้ามาในแฟนเพจของผมก็ได้ครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ